ควรจะใช้หมูปนมันเล็กน้อยนะคะ เป็นหมู3ชั้นค่ะ เดี๋ยวควรจะหั่นต่อ ให้เสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลงควรจะใช้หมูติดมันนะคะ เพื่อที่จะ เวลากินจะนุ่มๆเจียวให้กระเทียม เหลือง ด้วยรสด้วยน้ำ ปรุงรส เดี๋ยวควรจะมาชิมค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนครูวรรณนะคะ ครูวรรณจากช่องครูวรรณ-Kanogwan ค่ะ ช่องที่ทำเรื่องราวเกี่ยวกับ วิธีทำอาหารในเมนูต่างๆนะคะสำหรับวันนี้ครูวรรณก็จะมา ทำอาหารให้ทุกคน ได้ชมกันนะคะ เมนูที่จะทำในวันนี้ก็คือ หมูผัดพริก เขียวค่ะ หรือว่าหมูผัดพริกสดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลยค่ะ นี่คือวัตถุดิบนะคะ ก็มีหมูค่ะ ควรจะใช้หมูปนมันเล็กน้อยนะคะ เป็นหมู3ชั้นค่ะ แล้วก็ สะโพกอีกนะคะ อีกหนึ่งอย่างค่ะ ใช้ปริมาณแบบ300 กรัมนะคะ แล้วก็ มีพริกเขียวนะคะ แถวนี้เขาจะเรียกพริกเขียวค่ะ แต่ว่า บางคนก็จะเรียกว่าพริกสดค่ะ เป็นพริกชี้ฟ้านะคะจำนวน3เม็ดค่ะ ต่อไปอันนี้เป็นต้นหอมค่ะ แล้วก็หอมใหญ่ค่ะ ส่วนเครื่องปรุงรสก็จะมีดังนี้นะคะ มีรสดี แล้วก็น้ำมันหอยนะคะซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาผสม เครื่องปรุงรส ก่อนนะคะ วัตถุดิบอีกอย่างที่ขาดไปไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ กระเทียมสับค่ะ อันดับแรกเราจะมาเตรียมเครื่องปรุงรสค่ะ ปรุงไว้ก่อน มีน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ต่อไปก็เป็นซีอิ๊วขาวประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ต่อไปก็จะเป็น ซอสหอยนะคะ ซอสหอยเราจะใส่มากหน่อย 1ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ ตามด้วยผงปรุงรสดี ผงปรุงรสดีใส่ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ผสมกับน้ำเปล่าเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเป็นการหั่นเนื้อหมูนะคะ หั่นเป็นชิ้นบางๆค่ะ ก็ไม่บางมากเท่าไหร่นะคะ วันจะใช้หมูติดมันนะคะ เพื่อที่จะเวลากินจะนิ่มๆนะคะ เดี๋ยวจะหั่นให้เสร็จเลยนะคะ แล้วมาดูกันต่อค่ะ เมื่อหั่นเสร็จแล้วนะคะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อไป เราก็มาเตรียมวัตถุดิบอย่างอื่นนะคะ ก็มีหอมใหญ่นะคะ ควรจะใช้เพียงครึ่งลูกค่ะ หั่นเป็นชิ้นนะคะ ชิ้นสี่เหลี่ยม ใหญ่ๆหน่อยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาหั่นต้นหอมค่ะ ส่วนโคนหอมนี่ ทุบ สักเล็กน้อยค่ะ เราจะใส่พร้อมกับหอมค่ะ ส่วนใบก็หั่นเป็นชิ้น ยาวๆท่อนๆแบบนี้นะคะ ส่วนพริกชี้ฟ้าหรือว่าพริกเขียว พริกสดอะไรแล้วแต่จะเรียกนะคะ วันจะหั่นเป็นชิ้น เฉลียงเฉลียงนะคะ ถ้าไม่ต้องการเผ็ดก็ เอาไส้ออกค่ะ เดี๋ยวควรจะหั่นต่อ ให้เสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะ เสร็จแล้วค่ะได้ประมาณนี้นะคะ เมื่อวัตถุดิบเราเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ก็มาลงมือผัดกัน เลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ รอจนกระทั่งน้ำมันร้อนนะคะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่ กระเทียมที่เราสับไว้ลงไปค่ะ เจียวให้กระเทียม
เมื่อกระเทียมเริ่มเหลืองนะคะ
เหลืองหอมเลยนะคะ
เราก็จะใส่เนื้อหมูลงไปผัด
เริ่มเหลืองแล้วเราก็ใส่
ให้สุกเลยนะคะ
เนื้อหมูลงไป
ในการผัดหมูนี้เราจะต้องใช้ไฟแรงนะคะ ผัดคลุกเคล้าค่ะ รอจนกระทั่งสุกนะคะ เมื่อสุกแล้วเราจะมาปรุงรสกันค่ะ
เมื่อหมูสุกแล้วเราจะปรุงรสค่ะ
เมื่อเนื้อหมูใช้ได้แล้วนะคะ
ด้วยค่ะ
เราก็
ปรุงรสที่เราเตรียม
นำ เครื่องปรุงรสที่เราเตรียมไว้นะคะ
ขาวซอส
เทใส่ลงไปค่ะ
และผงปรุงรสดี ใส่ลงไป
แล้วก็คนคลุกเคล้า ให้เข้ากันนะคะ
ไปก็ใส่หอมใหญ่ลงไปค่ะ
หลังจากนั้นก็ชิมรสดูค่ะ แล้วก็ใส่หอมใหญ่ลงไปค่ะ
ตามด้วย
ผัดหอมใหญ่ให้สุกสักครู่นะคะ
สดนะคะ หรือว่าพริกเขียว
แล้วก็ตามด้วย
ใส่ลงไป
พริกสดหรือว่าพริกชี้ฟ้าค่ะ ใส่ลงไป ผัดให้พริกชี้ฟ้าสุกนะคะ
เรามาเพิ่มสีสันให้กับ
เมื่อสุกแล้วเราก็จะใส่
ดัก
ต้นหอมเป็นลำดับสุดท้ายค่ะ
สุดท้ายเราก็ใส่ ต้นหอม ลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นปิดไฟค่ะ เตรียมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ
ตักใส่จานค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หมูผัดพริกเขียวหรือว่าหมูผัดพริกสด น่าทานไหมคะ เดี๋ยววันจะมาชิมค่ะ ทดสอบรสชาติค่ะ นี่นะคะ ชิมรสชาติดูแล้วรสชาติ อร่อยค่ะ รสชาติจะออกเค็มหวานนะคะ เค็มนำค่ะ แล้วก็จะมีรสเผ็ดเพียงเล็กน้อยค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมเอาไปลองทำดูนะคะ ครูวรรณก็ขอ จบคลิปวิดีโอสำหรับวันนี้เพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ และก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ไปนะคะ สวัสดีค่ะ